อยากมีส่วนร่วมในการทอด
ถือถือถือบาท
ผ้ากฐินในแต่ละปีเพราะว่าบุญกฐินนั้นเป็นบุญชนิดเดียวเท่านั้น
อ่ะ มามาเดี๋ยวผมถือเอง
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เดี๋ยวผมถือเองก็ได้ มา
ทรงอนุญาตให้กระทำขึ้น
ไป
ส่วนบุญอย่างอื่นนั้นก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือเป็นข้าบดีเศรษฐี
เออไป ทำบุญอาหารช้างครับทำบุญอาหารช้างอ่าแล้วแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธาครับ
ในทุนของพระพุทธเจ้า ให้ทำขึ้นอย่างเช่นการถวาย
แล้วแต่ศรัทธาครับป้อนอาหารช้างครับ
ผ้าอาบน้ำฝนก็ดี
ป้อนอาหารช้างครับ
อย่างนี้เป็นต้นนางวิสาขาเป็นคนขอให้มีการถวายผ้า
อ่าอนุโมสาธุก่อนนะครับก่อนนะครับอ่านะครับป้อนอาหารช้างขอบคุณครับผม
แต่เป็นผ้ากฐินนั้นพระพุทธเจ้าเป็น
ขอบคุณนะครับป้อนช้างได้เลยครับ รวมป้อนช้างได้เลยนะครับ
ผู้ทรงอนุญาตและบัญญัติไว้เป็นพระวินัย
เอามาอีกเอามาอีกรวมป้อนช้างได้นะครับ
ก็คือหนึ่งปีในการจำพรรษาของภิกษุสามเณรแล้วภิกษุก็ต้องอยู่
อนุโมสาธุนะครับผมสาธุครับผมสาธุทุกท่านนะครับ ป้อนช้างได้เลยครับป้อนช้างได้เลยนะครับ
รับผ้ากฐินนี้ก่อน ก่อนที่จะได้เดินทางไปไหนใกล้ไกลจาริกไปแสวงธรรมหรือไป
ขอบ สาธุนะครับสาธุนะครับป้อนช้างได้เลยครับผม
แสวงหาศึกษาเล่าเรียนอย่างไรต้องรับผ้ากฐินให้เสร็จเสียก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ฉะนั้นบุญกฐินถือว่าเป็นบุญยอดนิยมเป็นบุญแห่งมหาอานิสงส์
นะครับ นี่เลยนะครับ ป้อนอาหารช้างนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม
มีอานิสงส์มากมายญาติโยมทั้งหลายท่านผู้ใจบุญ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ที่ได้
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ทอดถวายผ้ากฐินนั้น
อนุโมสาธุนะครับผม
ใหญ่ใหญ่
นะครับนี่นะครับผมขอบคุณนะครับ
โยมจำโยมโยมโยม
อ่าป้อนอาหารช้างกันได้เลยนะครับผม
ใหญ่อะไรไม่ คุณแม่คำถือว่าเป็นตัวแทนประธานหลัก
สนใจป้อนอาหารช้างนะครับผม แล้วแต่ศรัทธานะครับอนุโมสาธุครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม
มากล่าว กล่าวถวาย คำถวาย
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
กฐินเป็นภาษาบาลีแสดงว่าคุณแม่
วันนี้เราไม่ได้มาแห่อย่างเดียวเรามาร่วมทำบุญกันนะครับผม
แต่ละปีในการทอดกฐิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับอ่ะ
ทั้ง อาตมาขอเดาว่าเคยเป็นเจ้าภาพมาหลายครั้ง
อ่ะถือมาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆอาหารนะครับป้อนมาเรื่อยๆนะครับ
เคยเป็นเจ้าภาพมาก่อนแล้ว
ป้อนได้เลยนะครับ
เพราะอะไรสังเกตจากการกล่าวคำถวายที่เป็นภาษาบาลีไม่ผิดแม้แต่สักคำเลย
อ่ะไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับผมช่วยกันนะครับผม
นี่น่าชื่นชมขออนุโมทนาโยมแม่ที่กล่าวคำถวายผ้าได้อย่างถูกต้อง
เข้าวัดเหมือนเดิมนะครับเข้าวัดเหมือนเดิมนะครับ อ่าทำแล้ว
แสดงว่ามีประสบการณ์
โอเคครับขอบคุณขอบคุณครับด้านหลังคุณดิ
ในการทอดกฐินพอสมควรฉะนั้นเป็นบุญยอดนิยม
มาเดินไปเลย
อานิสงส์ก็มาอันดับหนึ่งเพราะว่าเป็นบุญที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตให้ทำ ก็คือกฐินนั่นเอง
ถือไม้เรื่อยยูโรถือไม้เรื่อย
หนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง
ไปครับเดี๋ยวร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม
นับตั้งแต่วันออกพรรษาเสร็จแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเนี่ยเป็นบุญที่ต้องจำกัดกาลและเวลา
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อ่านะครับ อนุโมสาธุนะครับผม
เป็นบุญที่ต้องจำกัดกาลและเวลาหลังจากนี้ไปก็ไม่เรียกว่ากฐินแล้ว
มีความสุขความเจริญนะครับผม ป้อนได้เลยนะครับป้อนอาหารได้เลยนะครับผม
มีฤดูกาลทอดกฐินเพียงแค่
นะครับสนใจป้อนอาหารช้างครับผม
หนึ่งเดือนเท่านั้น ก็คือแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
สนใจป้อนอาหารช้างนะครับ
จนถึง ขึ้นสิบห้าค่ำ
แล้วแต่ศรัทธานะครับผมแล้วแต่ศรัทธา
เดือนสิบสองเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นผ้ากฐินนี่ญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นอาตมาภาพจะขอยกเอาอานิสงส์ที่ปรากฏในทางพระพุทธศาสนามาสักเล็กน้อย
แล้วแต่ศรัทธานะครับผมแล้วแต่ศรัทธา อนุโมสาธุครับผมมีความสุขความเจริญนะครับ
ว่าผู้ให้
ป้อนอาหารช้างครับผม
ผ้า ทานนั้นก็ได้อานิสงส์อย่างไรบ้างเรื่องมีปรากฏในคัมภีร์ธรรมบท
ป้อนอาหารช้างสาธุครับผมอนุโมสาธุครับ
ในเรื่อง จูเลกสาดก จูเลกสาดกเป็นพราหมณ์
ควานสิทธิ์พาครับควานสิทธิ์พามาครับ
อ่าเป็นพราหมณ์เป็นพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่งมีผ้านุ่งคนละผืนแต่มีผ้าห่มอันเดียวกันยากจนมากญาติโยมทั้งหลายมีผ้าห่มเป็นเป็นเป็นผืนหนึ่ง
ครับผมอ่าครับผมเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
อ่ากลาง วันใครจะไปไหนก็ใช้ผ้าห่มผืนนี้แล้วห่มออกไป
ไหนแผนก อ่าถือมาถือมา มาเรื่อยๆ
มีมาอยู่วันหนึ่ง
เอาให้หมดเอาให้หมด
พราหมณ์ผู้เป็นสามีได้ไปฟังธรรม
เอาให้หมดเอาให้หมด มา ฝั่งนู้น
ของพระพุทธเจ้าในเวลากลางคืน
เออนี่กันเออเออ
ในเวลากลางคืนปรากฏว่าจิตดวงหนึ่งนั้นประกอบด้วยศรัทธาอีกจิตดวงหนึ่งนั้นประกอบด้วยความตระหนี่
ครับผมสาธุนะครับ ป้อนอาหารช้างครับผม
จิตที่ประกอบด้วยศรัทธาก็
ร่วมทำบุญกฐินด้วยกันนะครับ
คิดว่าโอ้เรานั้นเกิดมาจน
อ่านะครับขอบคุณครับสาธุอนุโมสาธุนะครับ
ทำอย่างไรเนาะเราจะได้ทำบุญถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเขาว่าทรัพย์สินอย่างอื่นก็ไม่มี
ครับ อ่ารับเลยนะครับ โอ้ครับผม อ่าสนใจนะครับผม
มีแต่ผ้าอยู่สองผืนเท่านั้น
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ใช้นุ่งผืนหนึ่งและใช้ห่มผืนหนึ่งปรากฏว่าในปฐมยามก็ไม่กล้าถวายพระพุทธเจ้าในมัชฌิมยามล่วงไปก็ไม่กล้าถวายพระพุทธเจ้า พอถึง ยามสุดท้ายก็คือใกล้จะสว่างจึงตัดสินใจเอาผ้าห่มของตัวเองที่มีอยู่ผืนหนึ่งไปวางแทบเท้าแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อนุโมสาธุครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในขณะนั้นนั่นเองในขณะที่ถวายทานปรากฏว่าแผ่นดินนั้นเกิดแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นทั้งสามภพ
ร่วมทำบุญ อ่าครับ ไหนครับ มา มาสถิตสถิต อนุโมสาธุครับยายครับ
ทั้งภพมนุษย์สวรรค์แล้วก็โลกนรกใต้บาดาลสะเทือนเลื่อนลั่นเพราะว่า
ครับผมสาธุสาธุครับผม
อานิสงส์แห่งการทำบุญของ พราหมณ์ผู้ยาจกเข็นใจคนหนึ่งก็คือทำบุญด้วยศรัทธาปรากฏว่าเรื่องนั้นได้รู้เข้าถึงพระเจ้าแผ่นดิน
อ่าครับ ครับสาธุนะครับ
พระเจ้าแผ่นดินจึงรับสั่งให้ปุโรหิต
ท่าน
ไป สืบดูว่าเพราะเหตุอะไรแผ่นดินจึงมีการสะเทือนเลื่อนลั่นขนาดนี้ปรากฏว่าก็มีข่าวเกิดขึ้นในพระเชตวันก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่งได้ถวายผ้าห่มของตัวเองแม้ตัวเองมีผ้าแค่ผืนเดียวที่ใช้ห่มกันสองสามีภรรยาแต่ใช้ผ้าผืนนั้นทำทานให้แก่
ครับผมสาธุสาธุครับผม มีควานอยู่ครับมีควานอยู่
พระพุทธเจ้า พระราชาได้ยินเช่นนั้นปรากฏว่ายิ่งเกิดความเลื่อมใสในพราหมณ์ผู้นี้ปรากฏว่าให้พระราชทานผ้ากำพลสีแดง
เดี๋ยวมาอีกกิโล ไปไหนน่ะ
มีราคาหนึ่งแสนบาทแต่ผืนหนึ่งราคาหนึ่งแสนบาทเอาไปให้แก่พราหมณ์ปรากฏว่าพราหมณ์ผู้นั้นใช้ผ้าสองผืนนี้
อันนี้เดี๋ยวหายกิโลมา ยูโรแป๊บเองยูโร
ไปทำ
ผลมา
ผ้าม่านผืนหนึ่งในบริเวณที่ประทับของพระพุทธเจ้าและอีกผืนหนึ่งไปทำเป็นผ้าม่านที่พระสงฆ์ นั่งฉัน นั่งฉันปรากฏว่าวันหลังพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาเห็นจำผ้าตัวเองได้จำผ้าตัวเองได้จึงเกิดความศรัทธาในพราหมณ์ผู้นี้ยิ่งนักว่าเพราะเหตุอันใดหนอพราหมณ์ผู้นี้จึงมีจิตศรัทธาขนาดนั้นจึงมีจิตศรัทธาขนาดนั้น
มามากล้วยกล้วย กล้วยเร็ว ทำบุญร่วมกันครับผม ทำบุญครับอาหารเช้าครับ
จึงทรงแต่งตั้งพระราชทานทรัพย์ให้ พระราชทานทรัพย์ให้อย่างละสี่สี่อย่าง
มากล้วยมากล้วยมา
มีม้ามีวัวแล้วก็มีทาสีมีคนรับใช้
เข้าวัดครับผม
แล้วก็ นอกหมู่บ้านเขาเรียกว่าบ้านสวยบ้านสวยในที่นี้ก็คือหมายความว่าเป็นหมู่บ้านให้เศรษฐีพวกนี้ใช้เก็บภาษีเก็บภาษีเก็บภาษีเพื่อ
เข้าวัดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับ อ่าอนุโมสาธุครับ
เพื่อที่จะมาบำรุงท้องที่บำรุง ที่อยู่ที่บ้านของตัวเองสี่ตำบลด้วยกัน
ครับผมทำบุญเงินเข้ากองกฐินครับผมใช่ครับ
นี่คืออานิสงส์ญาติโยมทั้งหลายจากคนจนสามารถทำให้เป็นเศรษฐีคหบดีได้เพราะอานิสงส์อะไร
อ่าครับถ้าใครสนใจนะครับ
นี่จะขอกล่าวแค่อานิสงส์การถวายผ้า ใน พระสงฆ์ผู้จำพรรษาในอาวาสนั้นๆแต่มองกลับมาถึงกฐินของญาติโยมทุกคนทุกท่าน
แล้วแต่ครับแล้วแต่ศรัทธาครับผม
โยมอยู่ข้างหลังญาติโยมตอนนี้
ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดครับผม
มีทั้งจตุปัจจัยข้าวของเครื่องใช้
ร่วมทำบุญกับวัดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดนะครับ
มีธรรมะมีวัสดุอุปกรณ์เครื่องบริโภคอุปโภคที่จะต้องใช้ในวัดอันนี้จะไม่ต้องพรรณนาถึงเลยว่าอานิสงส์จะได้มากขนาดไหนฉะนั้นการผู้ใดผู้หนึ่งที่เป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินนั้นย่อมได้อานิสงส์ตามคัมภีร์ในทางพุทธศาสนากล่าวไว้หนึ่งท่านบอกว่าถ้าเกิดใหม่ในภพภูมิหน้าถ้าเกิดเป็นมนุษย์จะทำให้เป็นผู้มีทรัพย์มาก
อ้าวอนุโมสาธุครับ อนุโมสาธุจ้า ครับร่วมป้อนอาหารช้างกันได้ครับผม ครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับผมแล้วแต่ศรัทธานะครับร่วมป้อนช้างครับผมร่วมอาหาร
ก็คือเป็นมหาเศรษฐี
เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับผมเข้าวัดนะครับ
เศรษฐีก็มีการตั้งกฎเหมือนกันญาติโยมทั้งหลายใครที่มีทรัพย์หนึ่งร้อยหกสิบโกฏขึ้นไปเรียกว่ามหาเศรษฐีส่วนเศรษฐี
ขอบคุณนะครับสาธุสาธุครับผม
จะมีทรัพย์แปดสิบโกฏขึ้นไป เรียกว่าเศรษฐี
แล้วแต่ครับแล้วแต่ศรัทธาครับ
ส่วนผู้ที่มีทรัพย์ต่ำกว่าสี่สิบโกฏลงมา
แล้วแต่ศรัทธาครับผม
แปดสิบโกฏลงมาถึงสี่สิบโกฏเรียกว่าอนุเศรษฐี
ร่วมป้อนอาหารช้างครับ
นี่แหละญาติโยมทั้งหลายอานิสงส์แห่งผู้ที่เป็นเจ้าภาพ
อาหารเยอะนะครับอาหารเยอะ
ผ้ากฐินนั้น
ครับผมช้างท้องอิ่มคนได้บุญจ้าขอบคุณครับผมขอบคุณ
จะเกิดใหม่ภพภูมิหน้าจะเป็นมหาเศรษฐี
อ่าเข้ามาแล้วก็ร่วมพูดคุยกันนะครับผม
มีทรัพย์หนึ่งร้อยหกสิบโกฏสองก็คือทำให้เป็นผู้มีบริวารมาก บริบูรณ์ด้วยบริวารญาติโยมลองพิจารณาดูงานกฐินของเรากว่าจะเสร็จได้สำเร็จได้ก็มีการชักชวนกล่าวบอกญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ครับทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดเนาะ ครับผม นะครับอนุโมสาธุครับ
แต่ละสายแต่ละญาติพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันฉะนั้นอานิสงส์ย่อมเกิดขึ้นเป็นบริวารของเราในภพภูมิหน้าสามก็บอกว่าแม้แต่ยาพิษไม่สามารถทำอันตราย
เข้าวัดนะครับผม กับควานหญิงครับควานหญิงควานหญิงนะครับเนี่ย
แก่ร่างกายของเราได้สี่
เก็บแล้วเก็บเก็บ
ทรัพย์ที่เราหามาได้จะไม่เกิดการอันตรธานหรือหายไปส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ห้าเกิดในภพภูมิใหม่เป็นมนุษย์นั้นไซ
อ่าร่วมทำบุญครับให้อาหารช้างครับผมอนุโมสาธุก่อนนะครับ
จะเป็นคนมีชื่อเสียง
อ่านะครับบริจาคเข้าวัดนะครับผม
กิตติคุณลือไกล
เข้าวัดครับผมเข้าวัดนะครับ
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจงอนุโมทนาและยินดีในบุญกุศลของเรา
ใส่บาตรนะครับใส่บาตรร่วมทำบุญนะครับผม
ทำจิตให้เบิกบานกับบุญกุศลคุณงามความดีที่เรากำลังจะประกอบอยู่นี้
เข้าวัดนะครับเงินเข้าวัดนะครับผมช่วยวัดนะครับช่วยทางวัด
ให้เกิดกุศลให้เกิดพลานิสงส์
ร่วมกฐินครับผม
แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านผู้ที่เดินมาร่วมทาง
อ่าสาธุสาธุครับผม
เดินทางมาร่วมทางร่วมงานก็ดี มี สายทานศรัทธาจากที่อื่นใกล้ไกลที่ดีทุกคนล้วนมีส่วนอานิสงส์ในบุญกฐินของทุกท่านโดยเท่าเท่ากัน
มาครับมาครับมาครับ ร่วมทำบุญกันนะครับผม ด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ กล้วยกล้วยกล้วย
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายท้ายที่สุดแห่งการกล่าวสังโมทนีกุศล
ร่วมป้อนอาหารช้างครับผม
ในครั้งนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ขออ้างขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
เอออิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
ซึ่งประกอบด้วยพระพุทธ
เริ่มอิ่มแล้วนะครับ
ธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีที่ญาติโยมได้ประกอบในวันนี้
สวัสดีครับผม <laughs> ใช่กับอิ่มแล้ว
ขอจงรวมกันเป็นภาระปัจจัย
อ่ะอ่ะต้นนั้นกะ
สนับสนุนบุญกุศลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เฮ้ยเนาะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
จงประสบแต่สวรรค์สมบัติ
เราก็ใส่แมสกันนะครับใส่แมสนะครับรักษา
มนุษย์สมบัติ
นะครับระยะห่าง
แล้วก็จาก
ทำบุญมีโอกาสป้อนอาหารผลไม้ช้างด้วยค่ะใช่ครับผมใช่ครับ
ทุกคนทุกท่านนั้นจงปราศจากทุกโศกโรคภัย
อาหารทางวัดเยอะนะครับเราก็ร่วมทำบุญนะครับ
มีทรัพย์สินเงินทอง
กันนะครับเราไม่ได้มา
เหลือใช้ทุกคนทุกท่านเทอ
แห่เฉยๆนะครับผม ร่วมทำบุญนะครับ
ญ
ถ้าได้สนใจนะครับ อาหารช้างได้ครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ
เป็นคณะสงฆ์ดีและก็
บริจาคเข้าวัดนะครับ หาเงินเป็นทางวัดนะครับ
เป็น
ผม
ต่อพระไตร
ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดนะครับ ใส่บาทนะครับ เดี๋ยวใส่บาทเลยคุณแม่ครับ ให้ทางวัดครับผมมอบให้วัดนะครับ
อ่ะป้อนได้เลยครับ
ใส่
นี่อ่ะเก็บเก็บเก็บ
เอาใส่บาทแล้วกันนะลูก
อ่ะ
เอาแก้ว
มาเลยเก็บเก็บอ่ะเก็บ
ใส่ แม่เก็บ
ครับผม
การได้เรียนเชิญ
ไม่ว่างเลยครับ
ท่านประธานนะครับท่าน
อ่ะ ได้ ด้านนี้เลยครับ
ไปด้วย
ทำบุญเข้าวัดนะครับผม
ท่าน
ใส่บาตรด้านนี้เลยครับ อนุโมสาธุนะครับ อนุโมสาธุนะครับอนุโมสาธุครับผม
ราคาหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท
เอาพายก้านกล้วยครับผมหนุ่มก้านกล้วยครับทีมงานช้างป่าโอ้อนุโมสาธุครับผมอนุโมสาธุนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เราไม่ได้มาเฉยๆนะครับเรามาร่วมอ่า กฐินนะครับกับทางวัดด้วยนะครับก็จะมี อาหารเหลือเยอะนะครับเราก็เลยทำการป้อนเลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับเงินทุกบาทเข้าเข้าวัดนะครับผมนี่ก็คือบาทนะครับผม
กำลังจะ ได้เชิญ
ขอบคุณครับอนุโมสาธุนะครับผม
ที่จาก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
หมายปัจจัยและ
ก้านกล้วยนะครับหนุ่มก้านกล้วยของเรา
ดีแก่ท่านผู้ท่าน
ครับผมชื่อก้านกล้วยครับผมชื่อก้านกล้วยนะครับพ่อหนุ่มก้านกล้วยนะครับ
สี
อิ่มเป้เลย
ทีมงานทีมงานช้างป่าครับผม
ท่านที่สามครับ
แต่สีเสื้อก็ช้างสุรินทร์นะครับ นี่เลยนะครับ
ท่านที่สาม
วัดสิทธิ์นะครับ
คุณวัฒนพงศ์ส่งศรีกำลังส่งศรีนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ท่านที่ห้าคุณพ่อสม
<laughs>
ท่านเจ้าแม่นาคาเทวี
อ่าร่วมทำบุญครับผมอนุโมสาธุนะครับ
ท่านเอก ท่านอำเภอทีวีโชคชัยยิ่ง ที่มีผู้ว่าการสถาน
อ่า อนุโมสาธุนะครับผมอ่า
ทั้งสอง
รับผลไม้เลยครับผม
ก็จะกล่าวผ่านธุรกิจต่อ
ขึ้นมาเอาคุณตาเกี่ยวมาเดินนำ ถ้าเดินเดินเยอะจะ อ่า
ง่วงแล้วอิ่มจนง่วง
อิ่มจนง่วงจนก้านกล้วยนี่ก็อิ่มจะกินไม่ได้แล้วครับดูพ่อควานนะครับ
ต้องเอาไว้
เออเออโน่นเห็นไหม เออ เริ่มอิ่มแล้วครับเริ่มอิ่มแล้วครับ เริ่มอิ่มแล้วอาหารเลี้ยงดีไปมากๆครับบ้านนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆสุดยอดมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วม ทำบุญกับทางวัดนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าวัดนะครับผมเข้าวัดนะครับก็จะมีบาทอ่าสนใจนะครับ เลี้ยงอาหารช้างครับผมทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดนะครับ
เอาตังค์เข้าวัดมึง
เข้าวัดนะครับผม ร่วมทำบุญนะครับกฐินด้วยกันนะครับสาธุสาธุครับผม กินมากไปคุณครับผม เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับอาควานไอ้ช้างนะครับผม อ้าวยายจัดเลยครับผม
เก็บบนสูง เก็บบนสูงเลย
อ่าสนใจนะครับสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดนะครับผมร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม
ตังค์เข้าวัดเลยนะครับใส่บาตรเลยครับไม่ได้เอาตัวเอง
อ่าอนุโมสาธุครับผม ครับผมหล่อมากครับพายการกล้วยครับผมหล่อมากครับพายการกล้วย เออกินไม่ไหวแล้วนะครับเก็บกลับบ้านดีกว่า <laughs> นะครับกินไม่ไหวแล้วนะครับอิ่มนะครับเก็บกลับบ้านดีกว่านะครับดู
ใส่บาตรเลยนะครับตังค์ไม่ได้ไปไหน
ทำบุญนะครับทำบุญทำบุญร่วมกันนะครับผม
รู้นะครับการกล้วยครับ จับได้ครับ มา
ไป
ตัวนี้จะเอาไปมอบเพิ่นเลยเด้อ
อ่าถอยมา มามามาครับ ถอยถอยถอย มาครับ ร่วมทำบุญนะครับ
ท่านไปสองคนนะครับก็ท่าน
หนุ่มการกล้วยกับควานหญิงนะครับนี่
ใจหา
หนุ่มการกล้วย
ไม่เอาใจหา ท่านเป็นที่มีนะครับเป็นเจ้าภาพสมภพ ไปครับก็หลวงพ่อเจ้าภาพคนเดียวครับ
อิ่มแล้ว
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะให้ควานสิทธิ์เอาไปนะครับนี่ นะครับมอบให้ที่วัดนะครับผม
เดี๋ยวมอบที่นี้เลยครับมอบให้เห็น
ไป อ่ามอบให้เห็นเลยนะครับผมมอบกันให้เห็นเลยนะครับ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับ ไม่มันเข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวรอรอให้
เออ
วันนี้ไม่ได้พาไปมอบ
เออ มอบเลยครับนะครับเราช่วยทางวัดนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดี ขอบคุณนะครับนี่เลยนะครับทีมงานของเราทีมงานช้างป่านะครับ Chang Surin นะครับยังไงก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ร่วมทำบุญนะครับนี่ ถวายเข้าวัดนะครับผมนี่ มอบให้มอบให้วัดครับผม มอบให้วัดครับผม สาธุสาธุนะครับอนุโมสาธุกับทุกทุกท่านด้วยนะครับผม อ่าขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับผม มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับ ครับนี่เลยนะครับ ครับผมสาธุสาธุ โอเคครับ สาธุสาธุครับผมโอเคครับก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรับชมต่อนะครับโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปให้ได้รับชมเรื่อยๆนะครับผม
ฝากติดตามทางช่อง Chang Surin ด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับสวัสดีครับ
เข้า มีเจ้าภาพ ปีหนึ่ง
กินนาทีมาละลายแล้ว
โทษไว้กับ